กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกๆ ท่าน มาพ้ออีกแล้วเด้อพี่น้อง ทางช่องแก่นกินชมคือเก่า มื้อนี้วันหยุดได้มีโอกาสขึ้นมาถ่ายในห้องสตูดิโอส่วนตัว วันหยุดพี่น้องได้ขึ้นมาเทื่อหนึ่ง มื้อนี้ก็มีไอ้ตำหน่อไม้ดองต้มแล้วเด้อพี่น้อง หรือซุปหน่อไม้ดองเนี่ย ว่าง่าย ก็มีแคบหมู มีฮอทดอก มีไส้กรอกย่างพี่น้อง มีแหนม หรือส้มหมูสด อันนี้เป็นเครื่องในเป็ด หรือไตเป็ดนะพี่น้อง กึ๋นเป็ด ผักก็มีอันนี้ ยอดมะขวิด ยอดผักแพวพี่น้อง นี่ผักแพว อันนี้ยอดมะขวิดเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ นี่นึ่งตอนเที่ยงพี่น้อง มากินตอนบ่ายแล้ว ไปย่างไอ้ไส้กรอก ย่างลูกชิ้น ย่างไอ้หมูนี่อยู่พี่น้อง แล้วก็ต้มหน่อไม้ดองเมื่อกี้ มา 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 มาพี่น้อง ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจผมเด้อพี่น้องเด้อ มา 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 กินข้าวนำกันพี่น้อง บ่ายแล้ว หิวคักแล้ว บ่ได้กินโดนเลยเด้อพี่น้อง ซุปหน่อไม้ดอง ใส่น้ำปลาร้า เป็นตอนเป็นตอนยังไม่ดอกเลยพี่น้อง ปากฮ้อนครับ ข้าวนึ่งของน้อง แซ่บคัก ถือว่า ลองส้มนี่บ่ก่อนเนาะ หอมหมดไปอยู่ เจ้าใส่หนังหลายอยู่เนาะ เห็นไหม ผักแพวก็หอมเนาะ เผ็ด เขาเจ้าเอิ้นว่าไส้อั่วเนาะ เผ็ดพี่น้อง หน่อไม้นี่บ่ได้ มันเพิ่มความเผ็ด พี่น้อง บ่ไหว เผ็ด ป๊าด เผ็ดคักพี่น้องเอ้ย แดดมันฮ้อน เลยซุปหน่อไม้ส้มใส่พริก แฮงเผ็ดคักขนาดนี้ พริกจี่เราพริกตำบ่ให้แหลกเลยพี่น้อง แซ่บอยู่พี่น้อง ซุปหน่อไม้ดอง อันนี้ก็เป็นจี่ย่างแหละพี่น้อง มันจี่ดอก ย่าง ย่างถ่าน พวกไส้อั่ว เขาเอิ้นไส้อั่วนะวะเนี่ย ไส้อั่ว ก็หมู ส้มหมูพี่น้อง อันนี้สิเป็นเครื่องในเป็ด กึ๋นมันนะ ไตมันนะพี่น้อง อ่ะ สำหรับนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อพี่น้อง นี่ได้ก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจผมเขาพี่น้อง เสียงหรือระบบเสียงสีแสงก็อาจสิวูบวาบวูบวาบแหน่ ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง มันบ่ทันสมบูรณ์ ก็พยายามปรับปรุงช่องขึ้นมาเรื่อยๆ พี่น้อง ตอนนี้ก็มีช่วงขาดหายไปแหน่ ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้อง อย่าฟ้าวลืม อย่าฟ้าวไล่ลืมกันพี่น้อง จั่งใดก็ฮักก็แพงกันคือเก่าเด้อ เอา สำหรับนี้ช่องแก่นกินชมจากลาพี่น้อง ไว้พบกันคลิปหน้าคลิปต่อๆ ไปเด้อครับ สำหรับวันนี้ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญ ความทุกข์อย่ามาใกล้ ความไข้อย่ามาเวียน ร่ำๆ รวยๆ ตลอดปีและตลอดไปเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย สวัสดีครับ